สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง ตามบีมมานะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมานะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าหรือผู้ชมใหม่นะครับผมหากชมคลิปแล้วถูกใจนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม อ่ะและวันนี้นะเดี๋ยวพามาดูนะครับผม วันนี้ผม ผมจะพามาทำ หมูกรอบแบบสูตร เร่งรัดนะครับหมูกรอบแบบภายในแบบ สองสามชั่วโมงนะครับแล้วก็แบบสูตรที่เราแบบ ไม่ได้มีหม้ออบลมร้อนด้วยนะครับผมแบบ สูตรง่ายๆเลยนะครับผมแค่แบบต้มแล้วก็ทอดเลยนะครับผมอาจจะแบบ ไม่ได้กรอบมากนะครับผมแต่ว่า ก็พอแก้ขัดไปได้นะครับผมมีหมูเหลืออยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นหนังเป็นอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะครับผมว่าทำยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตามบีมมาด้วยนะครับ มาอันดับแรกนะครับมาหมักหมักหมูสามชั้นนะครับผมของเรานะครับไอ หมักโดยใช้น้ำส้มสายชูนะครับผมและก็เกลือนะครับผมและก็ขั้นตอนนี้นะครับจะหมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกรอบไหมนะครับผมเพราะว่าแบบไม่มีแดดให้ผึ่งด้วยนะครับวันนี้นะครับผม แต่เราจะใช้วิธีแบบ แค่ตะไอ ต้มนะครับแล้วก็ตั้งให้สะเด็ดน้ำนะครับผมแล้วนำไปทอดนะครับอาจจะแบบไม่กรอบมากนะครับแต่ก็พอแก้ขัดได้นะครับผม ภายในประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อไปเป็นเกลือนะครับผม ใส่ไปพอประมาณได้แล้วแหละนะมาเดี๋ยวตีเค็มนะ แล้วก็คลุกคลุกคลุกนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ เหมือนที่ผมบอกนะครับผมตั้งไว้นะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับ ครับผมอันนี้หลังจากครบไอประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแล้วนะครับผมแล้วเราก็เอาแบบ เอาส้อมนะครับผมมามาจิ้มหนังหมูให้เป็นรูนะครับเป็นรูแบบ ให้ทั่วเลยนะครับแบบ จิ้มให้พรุนเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ไม่ถนัดนะครับผม ก็เนี่ยนะครับจิ้มแบบนี้นะครับจิ้ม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  จิ้มให้เป็นรูให้ให้ทั่วหนังมันเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปจิ้มก่อนนะครับผมเพราะว่ายังอีกหลายชิ้นเลยนะครับผม ครับผมมาตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ ใส่ หมูสามชั้นนะครับของ เรานะครับลงไป ลงไปต้มเลยนะครับผม ต้มในน้ำเดือดนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมผมจะใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับผม ประมาณยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับหรือว่าเราจิ้มจิ้มนะครับเอา ส้อมเอาอะไรมาจิ้มหนังนะครับให้ดูว่ามันแบบ เริ่มเปื่อยแล้วนะครับแล้วก็เอาได้แล้วนะครับผมแต่ แต่คร่าวๆก็ประมาณยี่สิบนาทีครับผมผมขอตัวไปต้มก่อนนะครับ ครับผมครบยี่สิบนาทีแล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ คาดว่าน่าจะต้องจิ้มหนังอีกสักประมาณหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ จิ้มหนังอีกสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวนะครับจิ้มหนังอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนำไปแช่น้ำส้ม สายชูประมาณห้านาทีนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวทิ่มหนังแบบ ให้พรุนเลยนะครับทิ่มแบบ ทิ่มให้พรุนไปเลยไหม ทิ่มรัวๆไปเลย จิ้มหนังให้มันพรุนไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมวิธีการจิ้มแบบหนังหมูกรอบจิ้มยังไงนะครับผมมันต้องจิ้มให้พรุนนะครับ ครับผมหลังจากเราได้หมูมาหนึ่ง ได้หมูมาแล้วนะครับก็เอามา แช่น้ำส้มสายชูนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมจะใช้เวลาแช่ประมาณสักห้านาทีนะครับผม แช่ห้านาทีนะครับ
ได้แล้ว
ครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ตามสูตรนะครับแม่ผมก็บั้ง บั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมบั้งหนังมันนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ในตะกร้าแบบนี้นะครับผมหรือว่า จะเป็นตะแกรงหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็กระจายเดี๋ยวกระจายให้ทั่วนะครับผมแล้วก็นำไปผึ่งแดดนะครับผม
ไม่มี
หรือว่าทำอะไรให้มันหรือว่าตากให้ตั้งให้มันแห้งก็ได้ให้มันสะเด็ดน้ำสักนิดนึงนะครับผมวันนี้บ้านผมก็ฝนตกนะครับไม่ค่อยมีแดดนะครับกะว่าเอาแค่พอประมาณแบบ ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรานำไปทอดกันในขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดจัดนะครับผมแล้วก็นำ หมูลงไปทอดเลยนะครับผม กระเด็นนะครับ
ตัวอะไรเด่นวะ
บางทีมันยังไม่แบบไม่แห้งดีนะครับผม ใส่ไปได้เลยถ้ากินก่อนเล็กๆ ได้แล้ว
ไม่ไหว
แล้วก็ทอดไปก่อนนะครับผม อ่าในเมลองอันนั่นแหละดีกรอบไหมเริ่มกรอบยัง
กรอบ
เริ่มกรอบแล้วนะครับผม อันนี้อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนแบบที่เขาเห็นที่เขาขายอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าแบบ ทำแบบรวบรัดนะครับผมภายในประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงอะครับผมแล้วก็วันนี้ไม่มีแดดให้ตากด้วยนะครับผม
อุปกรณ์เราไม่พร้อม
อุปกรณ์นะครับแบบ ก็กินแก้ขัดไปได้นะครับก็พอกรอบๆนะครับผมอร่อยอยู่นะครับผมคิดว่านะแต่ยังไม่ได้ลองชิมเดี๋ยวๆก็ติดตามชมกันนะครับผมว่ามันจะออกมาสวยไหมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม อันนี้แม่แม่ผม ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับกรอบประมาณนี้นะครับ
เราไม่ได้ตากแดดมันก็ได้กรอบกว่านี้นั่นนะ
ใช่ครับผมไม่ได้ตากแดดนะครับก็กรอบได้ประมาณนี้ครับผมอ่ะได้เลย เดี๋ยวไปดูชิ้นใหญ่กันดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นชิ้นใหญ่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันดีกว่าครับผม นี่นะครับผมชิ้นใหญ่ของเรานะครับผม กรอบอยู่นะครับผม แต่หนังมันแบบแบบไม่ได้เป็นแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดผุพองนะครับผมเพราะว่าแบบ มันไม่แห้งดีกันใช่ไหมนะ
อืม
แบบเราไม่ได้ตากแดดกันในนี้ทำแบบ ทำแบบหลักสูตรภายในสองชั่วโมงครับผม ทำหมูกรอบภายในสองชั่วโมง จริงๆไม่ถึงประมาณสองชั่วโมงครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมรวมเวลาทอดอะไรด้วยนะครับ
ไม่มีแดดเลย
ไม่ได้ตากแดดนะครับเมื่อกี้เราเอามาตั้งสะเด็ดน้ำแค่แป๊บเดียวนะครับผม ได้แล้วครับผมประมาณนี้นะครับผม
กรอบดีอ่ะ
หมูกรอบสองชั่วโมงนะครับ อ่ะนี่นะครับผม หมูกรอบ ภายในสองชั่วโมงนะครับฟังเสียงดูนะครับ หมูกรอบเฉพาะกิจเสร็จแล้วครับผม นี่ครับผม
ร้อน
อ่า เละนะครับ เละว่ากรอบจริงไหมครับผม
กรอบจริง พี่น้อง
เละครับผม
แต่มันร้อน
สองชั่วโมงก็ทำได้นะครับ อ่ะได้เลยแหละแม่ ได้เลย สองชั่วโมงก็ทำได้นะครับผมสำหรับหมูกรอบ อ่ะชิม
เอากินกัน
อ๋อ
โอ้ยร้อนร้อน
ชิมไหมได้ยินเสียงที่ว่ากรอบจริงไหม
ร้อนแรง
อืม ฟังเสียงเอานะครับผม ฟังเสียงเอานะครับ กรอบกรอบไหมครับผม
จบ
กรอบนะครับผม สองชั่วโมงนะครับผม ก็กรอบได้นะครับผม สองชั่วโมงก็อร่อยได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปชิมก่อนนะครับผม อร่อยไหม
กรอบดี
อืม
อืม
นี่ครับผม ร้อนครับผม นี่ครับผม ลองด้านหนังก่อนนะครับ อืม ข้าว บัง กรอบมากๆครับผม ดูด้านในครับผม กำลังฉ่ำๆครับผม อร่อยครับผม ชอบมากครับ
กรอบดีนะ
อืม
กินเนื้อมันมั่งกินนั่ง
อืม อ๋อชิ้นเล็กๆครับผม นี่ครับผม กรอบมากเลยนะ
อืม
นี่ครับผม
อือฮึ
อืม
เยอะ ลองฟัง
อืม ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับ พอดีน้องแมวมันเพิ่งตื่นจากนอนนะครับผมมันก็เลย <laughs> มากวนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับผมสำหรับวิธีการทำหมูกรอบภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ